เอาออกไปเลยนะครับช่วงนี้ นี่นะประมาณนี้หรือจะเอาสูงนี้หน่อยก็ได้นะครับเราจะกรีดช่วงนี้ฝั่งนี้ลอยฝั่งนี้ลอยหนึ่งฝั่งนี้ลอยหนึ่งนะครับคือถ้าเวลาเราดึงลงมานะครับแล้วเขายังฝืนนะฝืนแรงเราคือเขายังแข็งแข็งอยู่นะเราก็ต้องกรีดลำต้นเขาเพิ่มหลังจากที่เรากรีดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราลองโยกโยกดูถ้าต้นเขายังแข็งแข็งแล้วฝืนอยู่นะครับให้กรีด ตามซ้ำรอยเดิมแต่เพิ่มความสูงขึ้นไปแล้วก็ข้างล่างก็เพิ่มลงไปนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเขาลงมาค่อยๆลงมา นี่ มามัดไว้ตรงช่วงนี้นะ เห็นไหมฮะ เขาจะแตกลักษณะแบบนี้เลยแต่มันจะไม่มีปัญหาถ้ามีลูกอยู่นะครับเอาออกให้หมดเลยนะไม่ต้องแขวนไว้นะครับลูกนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราให้เขาสร้างใหม่นะครับใบที่เขาละดินนะอย่างพวกนี้ตัดออกนะครับตรงนี้เอาออกไปเลยนะครับช่วงโคนตรงนี้นะครับใส่ปุ๋ยนะยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ดนะครับสามวันรดน้ำครั้งหนึ่งพอ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ายอดเขาจะเริ่มตั้งวันไหนนะครับ